สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อุ้ย ตรงทางริมถนนจ้ะ เจอเห็ดผึ้งเนยจ้ะเพื่อนๆ สองดอก อุ้ย อุ้ยอุ้ยปีนเขาก่อน นี่ค่ะ ผึ้งเนยจ้ะ อุ้ย ดอกสวยๆ ขายาวๆ ปาดผึ้งเนยงามๆเพื่อนๆ อุ้ย ผึ้งเนยสองดอกของปี21ค่ะ64เนาะค่ะ ปาดติโถ เห็ดผึ้งเนยจ้ะ เหลืองนะคะลื่นๆนะคะ แบบนี้อู้สุดยอด ได้แล้วจ้าสองดอกก่อนเข้าป่าเนาะค่ะมันหมานเด้อ เห็นป่ะเพื่อนๆ ว้าวผึ้งเนยจ้ะ โอเค โอเคจ้าเพื่อนดูสวยๆจ้ะแต่ว่ารอยทาก เจาะเนาะค่ะอุ้ยสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู อุ้ยดีใจดีใจ นี่ค่ะเห็นปะค่ะไปต่อจ้ะแป๊บนึง อุ้ย เดินมาจ้าเพื่อนเฮ้ย เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งแล้ว เห็ดผึ้งปี64ก็ประมาณนี้แหละค่ะ อุ้ยเริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ ดีใจมากเลยค่ะอยู่ทางเลยจ้ะ ว้าว ยิปปี้ เริ่มออกแล้วจ้ะเห็ด มีบ่ มีบ่เนาะบัดนี้ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ ดีใจหลายๆตักมีดอยู่ในตะกร้าเนาะ เดี๋ยวไปต่อจ้ะ นี่ค่ะเจอเห็ดแล้วจ้าฝนก็จะมา เฝ้าหา นี่ค่ะ เจออีกแล้วสองดอกเห็ด ผึ้งเนยอุ้ย ปีนี้ดอกใหญ่มาก แต่ว่าหนอนเจาะเลยโอ้ย เสียดาย เอาบ่ได้ มีอีกบ่ อุ้ยดอกนี้เอาบ่ได้นะคะนี่ค่ะ เห็ดผึ้งที่ได้ตอนนั้นนะคะ โอ้สุดยอดเลยไปต่อค่ะ อุ้ยเพื่อนๆเห็ดมันปู โอ้ย ครั้งแรกที่ เจอเห็ดมันปูในชีวิตที่มาอยู่เยอรมันจ้ะ ปาด ครั้งแรกนี่ ปาติโท Pfifferling อะ ว้าว คนนั่งมันกูดีใจหลายจ้ะ อุ้ยขอเลยค่ะขอกรีดละ อุ้ยดีใจมาก อุ้ยดอกสวยๆเลย ว้าว เห็นแต่ทางอื่นเขาเก็บ ว้าวได้แล้วค่ะเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะ เราว่าเอ๊ะเหลืองๆเดินมาดู นี่ค่ะ อุ้ยขอเมส อุ้ยเห็ดมันปู Pfifferling ว้าย ครั้งแรกในชีวิตที่ lebe in Deutschland ว้าว สุดยอดเพื่อนๆมาจ้ะ ลองเข้าป่าหาดูเด้อจ้ะเด้อ ปาด อุ้ยนี่อีกดอกหนึ่ง ว้าวสุดยอด สุดยอดค่ะเพื่อนๆดู เห็นบ่ หุยดีใจเลยครั้งแรกในชีวิตที่เจอ Leb in Deutschland erste Mal im Leben hier die gesehen Pfifferling จ้ะ โอ้ ich bin glücklich นู่นอีกดอกหนึ่งอุ้ย
Hier ist auch noch.
ย่าอุ้ย โอ้สุดยอด เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ หันกล้องซ่าๆอุ้ยเก็บเหยียบสองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยขอนั่งมาได้จ้ะเด้อ ครั้งแรก Erste Mal Leben ich finde das hier นะ
Ja.
Pfifferling
Ja.
วางไว้นี่ก่อนจ้ะ อุ้ย นี่เดี๋ยวต้องระวังค่ะ เพราะว่า มันอยู่ใต้หญ้าเนาะเดี๋ยว ไหนล่ะเมื่อกี้มองเห็นแวบๆ แมงก็พอแมง นี่อีกดอก ว้าว ดีใจหลายเด้ มาค่ะเพื่อนๆอุ้ยดอกใหญ่จ้ะ นี่ อุ้ยนี่อีก ว้าว เดี๋ยวเอาไปเก็บไปกองเรายังจะตัดขาค่ะ ว้าย ดีใจค่ะอุ้ย โอ้ อุ้ยนี่ไง เยอะแยะ อุ้ยดอกเสียหัก อุ้ย เสียดาย เอาเลยจ้ะ นี่ค่ะเห็นบ่ สุดยอด โอเคจ้ะ แป๊บนึงค่ะ อุ้ยนี่ดอกนึงเก็บบ่เห็น ว้าว ครั้งแรกในชีวิตที่เยอรมนี เห็ดมันปู ครั้งแรกในชีวิตของปี64สุดยอด นี่บ่นี่เด้อุ้ยนี่อีกเด้ ปาด อยู่เป็นเวิ้งเลยจ้ะ โอ้ ว่าสิบ่พูดไหม มันก็อดบ่ได้ไหม เบิ้ง ปาดเป็นจุ่มหนึ่ง อุ้ย สุดยอดหมานหมานค่ะ ยิปปี้ รอแป๊บนึง Danke schön. Danke, danke. อุ้ยสุดยอดเลย มีว่าไปเนี่ย โอ้ย ขึ้นขึ้น ล้างแล้วบัดนี้ โอ้ย มันสิมาตอดกูเฮ็ดหยัง เฮ้ย ปิดไว้ก็คือ มันสิได้ออกให้อีก คันกูก็ได้ หามึงเอ้ย มึงมาคันในตอนนี้ เด็กได้เลย โอเคค่ะ Danke. มันเด้ เห็นอยู่นะแวบๆตอนนั้นน่ะ เก็บเอาซะหน่อย เจออีกบ่เจออีกบ่ เอาข่อยลืมปิด โอ้ยคันหลังอีกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆมีอีกพออีกพอ นะคะสนุกมาก ครั้งแรกชีวิตที่ เจอเห็ดมันปูค่ะ ว้าว ใครว่าไงก็ว่าไป ค่อยดีใจ ตั้งแต่อยู่มาเยอรมัน บ่เคยเฮ็ด พอเฮ็ดอันแนวนี้สักเทื่อ ครั้งแรกจ้ะ อุ้ยเน่าตัดทิ่มไปโหลด นี่ค่ะ ไปต่อจ้า เห็ดตัวนี้ก็บางคนก็ว่ากินได้ อันนี้มันเป็นเห็ดนาทัว แต่เราบ่กินดอกจ้ะ ดีใจหลายจ้ะเพื่อนๆโอ้ยเห็ดมันปู ดอกเบร่อเบร่าเลยค่ะ สุดยอด ไปต่อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอเห็ดจะไถดูจ้ะ เจอเห็ดอะไรเอ่ย อุ้ย วัวกินบ่ได้ดอกค่ะ สารพัดเห็ดจะออกเนาะ เจอเห็ด เห็ดอันนี้อีกค่ะ เห็ดเนยเหลืองจ้ะ นี่ค่ะ สวยมาก แต่ก็บานแล้วล่ะ แต่ก็เอาอยู่เนาะ นี่ค่ะ ต่อจ้ะ เห็ดอีหยังบุจ้ะ บ่กล้าจ้ะ โอ้ ดอกเห็ดเนยเหลืองกำลังจ้ะ เห็นไหม เบี้ยเล็กๆค่ะ เห็นบ่จ้ะ เอายังบ่ได้ดอกค่ะ รอก่อน เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ย เห็ดพิษบ่ หรือว่าเห็ดอีหยังบุ โอ้ย สิถอนให้เบิ่ง ป๊าด โอ้ย พิษแล้วเนาะ เห็ดพิษแล้วเนาะค่ะ เห็ดปีนี้สะออนเด้อจ้ะเด้อ ขออภัยจ้ะ ป๊าด ตอกบักเอฟ <laughs> จะเห็ดพิษจ้ะ โอ้ย หนอนกินแล้ว เสียดายเนาะ แจกกันกิน อันนี้ก็เห็ดอะไรไม่รู้ หนอนเจาะเหมือนกัน โอ้ย เห็ดเบี้ย อุ้ย เห็ดนาแร เห็ดกอไข่ หนอนเจาะกินจนหมด เสียดายเด้ ไข่มุกจ้า ว้าว เห็ดเหลืองทอง สองดอก อีกดอกหนึ่งก็เอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ โอ้ อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเนย นี่ค่ะ บ่ สวยๆ ไปต่อนะคะ เห็ดหลากหลายชนิด ป้าด เพื่อนๆ เอ้ย ดู ปีนี้ โอ้ย เพิ่งมาเห็ดมันปูเนาะค่ะ ครั้งแรกในชีวิต ดีใจหลายหลาย <laughs> อุ้ย เห็ดไข่มุกจ้ะเพื่อนดู <laughs> เห็ดไข่มุกขึ้นหลาย เจ็บให้ดูซื่อๆ นี่ สีชมพู แต่เฮาก็บ่เคยกินทีเดียวไปเนาะค่ะ คือบ่เห็ดผึ้งแน่ เห็ดอะไร เห็ดอะไร อุ้ย เห็ดเบี้ย <gasps> โอ้ย อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ คล้ายๆ เห็ดกอไข่ แต่ว่าให้เห็ดนาแร แต่บ่แม่น นี่ค่ะ บรรยากาศป่าวันนี้เนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งค่ะ ป่าเห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งธรรมดา เห็ดน้ำหมากเนาะค่ะ โอเคจ้าเพื่อน บรรยากาศเนาะค่ะ ยาวไป เดี๋ยวเพื่อนๆ จะเบื่อกันเนาะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ จะลาไปตรงนี้เนาะค่ะ เห็ดมันปู เห็ดผึ้งดอกหนึ่ง เห็ดเหลืองสองสามดอกเนาะ เห็ดผึ้งเนยเหลืองเนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้เห็ดมันปู ปี ศ. 2664 พ.ศ. 21 เนาะ ของยุโรปเนาะค่ะ โอเคจ้าเพื่อนๆ ดีใจแฮงค่ะ ไงสาวไทยไลฟ์สไตล์ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะเจ้า ไงก็เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า อาจจะมีต่อสองถ้ามีเห็ดเนาะค่ะ โอเค ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย